ตัวเลขพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์เสียชีวิตแล้ว พระเอกหนุ่มชื่อดังเสียชีวิตหลังจากที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจกว่า สอง ปี ด้านคุณแม่อ๋อมอรรคพันธ์เผยว่าแม่ก็ดีใจที่คนมากันเยอะทุกคนก็พูดถึงลูกในแง่ดีมากๆ แม่รู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเขาเขาคุยกับแม่เหมือนปกติเลยไม่ได้ว่าจะสั่งเสียหรือจะไป เขาก็ยังยิ้มอยู่ทุกวันจนสุดท้าย เขาพูดเสมอว่าไม่อยากให้คนที่อยู่เศร้าไปด้วย จริงๆ เขาก็ทำไว้ทุกอย่างหมดแล้ว ทั้งให้พ่อให้แม่ให้น้องให้หลานเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากอุทิศตัวเองทุกอย่างเพื่อครอบครัว คุณดาเรียเชฟรุกที่ได้เขียนข้อความบนพวงหรีดว่า
Love you forever, your beloved wife Doria.
รักคุณตลอดไปภรรยาสุดที่รักของคุณดาเรีย โดยทางครอบครัวได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดธาตุทองสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กันยายน และพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบห้า นาฬิกา ซึ่งภายในงานได้มีคนส่งพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมาก อ๋อมอรรคพันธ์เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวัย สามสิบเก้า ปี สุดท้ายนี้ทางช่อง KhaoManHuay ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณอ๋อมมาณที่นี้ด้วยครับ ขอให้คุณอ๋อมไปสู่ภพภูมิที่ดี ซึ่งถ้าใครอยากได้ข่าวเกี่ยวกับตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KhaoManHuay ของพวกเราเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ ขอบคุณสำหรับการรับชม